โอเคผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเสือจีนบนกลางกิจเหนือใต้เดือดร้อนเดือดร้อนครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับ เอฟ เค Gaming พอกูเจ็บมือ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มคลิปเนี่ย พี่มีอะไรอยากจะถามทุกคนสักคำถามหนึ่งนะครับผม เอียโมโปเกมอมาตู ใครที่ตอบได้แสดงว่าพวกมึงไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะนี่แหมไอพวกเก๋งหลาย โอเคก็ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นบ้านนากันอีกเช่นเคยนะครับผม แต่อย่างที่ทุกคนเห็นว่าบ้านนาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปมากมาก นั่นก็คือแม่น้ำข้างหลังเนี่ยมันได้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว บ้านนากลายเป็นมือหิมะโอ้กูต้องเบียวใช่ไหมเนี่ย เออเอาเป็นว่าช่างมันก่อน เรามาดูกันนะครับผมว่าในอัปเดตนี้เนี่ยคือกิจกรรมของ Merry Christmas นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมสำหรับวันคริสต์มาสที่ใกล้จะถึงนี้นั่นเอง แล้วก็ขอบอกก่อนเลยว่ากิจกรรมลอยกระทงที่พี่ไม่ได้อัดไปเนี่ยพี่อยากจะบอกทุกคนก่อนนะฮะ ว่าพี่ พี่ขี้เกียจอัดอะมีอะไรเปล่า มีอะไร มีอะไรไหม มีอะไรบ้างล่ะ เสงือเป้า โล หยอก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 ก็ที่พี่ไม่อัดเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลย มันเหมือนกับของปีก่อนเด้ๆเลย ก็ไม่รู้จะให้รีวิวอะไรเหมือนกันนะเนาะถามว่ารีวิวได้ไหมทั้งหมดคอนเทนต์จริงรีวิวได้จริงพี่ก็หมดคอนเทนต์มานานแล้วล่ะไม่งั้นพี่แบบ ไม่ไม่ไม่ปล่อยคลิปล้างมาเป็นโอ้โหเกือบเดือนหรอกจริง ก็คลิปที่พี่ปล่อยไปช้าพี่ก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับผมที่แบบไม่ได้ลงเกือบเดือนเลยนะมันก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
Muchas gracias, oficial. Este es para vosotros.
โอเค เราก็มาดูส่วนกิจกรรมของบ้านนาเนี่ยที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ยคือการขุด candy นี่นะครับผม ซึ่ง candy เนี่ยเราจะนำไปแลกเป็นของรางวัลภายในตัวเกมได้แน่นะครับผม ซึ่งของรางวัลเนี่ยเราก็จะมาดูกันด้านทางด้านนี้นะฮะ ก็จะมีห้าร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน แล้วก็ห้าพันนั่นเองนะครับผม ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็อยากจะบอกเลยว่าเป็นของสำหรับอีเวนต์นี้เท่านั้น ถ้าทุกคนเล่นบ้านนามานานแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าอีเวนต์ในพวกนี้มันมาแค่ครั้งเดียวนะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวนะอีเวนต์พวกนี้มันไม่ได้เหมือนของที่แบบว่าเอ้ยกู limited นะเว้ยแล้วแบบอ่าปีหน้ามันกลับมา กิจกรรมฟรีพวกเนี้ย ปีหน้ามันไม่กลับมาแน่นอน พี่พี่น่าที่รู้สึกว่าอย่างนั้นมันน่าจะไม่กลับมาเพราะจากที่พี่เล่นมาสองสามปี คิดว่าเป็นแบบนั้นนะมันไม่กลับมา มันมันมันไปเลยเหมือนกับเขาคนนั้นน่ะ ที่มึงที่เขาไปปุ๊บเขาก็ไม่กลับมาหามึงหรอก มึงไม่ต้องไปรอแชทเขาหรอกนะเขาไปแล้วมึงไม่ต้องรอ หยอกหยอกหยอกไอพวกคนโสดทั้งหลาย Merry Christmas ไม่มีอะดิวายวายวายกูก็โสด มาเป็นกำลังใจคนให้กับคนโสดทั่วโลกกันด้วยนะครับผม เออก็ กิจกรรมนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะก็พี่เนี่ย คือเข้ามาแล้วก็เห็นชัดเลยว่าเอ้ยกิจกรรมเนี่ยมันค่อนข้าง ใหญ่อยู่ คือใหญ่ในระดับหนึ่งแหละว่าแบบเอ้ยแม่งแบบมีอีเวนต์ให้เราทำเก็บ candy ตั้งห้าพันอันพ่อมึงกูจะเก็บยังไงให้ถึงวะ นะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย วันเกิดแก้มหอม ยี่สิบห้า December น่าจะมีอะไรแจกนะ วันเกิดเจ้าของเกมเนี่ย เพราะว่าปีก่อนที่มีแจกก็คือลูกโป่ง เอช บี ดี แก้มหอม นะฮะ ก็คือเพื่อเพื่อเพื่ออะไร เพื่อเพื่ออะไรก่อน ไม่ไม่เข้าใจ แต่ว่า เออ ก็เดี๋ยววันเกิดก็ Happy Birthday เขาหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็ น่าจะต้องอัดคลิปแล้วก็ลงวันที่ ยี่สิบสาม เลย เพราะว่าจะได้ Happy Birthday คุณแก้มหอมที่เป็นผู้เจ้าของเกมนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไป Happy Birthday คลิปหน้านะครับผม โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มารีวิวเนี่ยนั่งเก็บอะไรทุกคนดูไปก็ไม่มีอะไรนะ สำหรับตัวตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ รูปร่างหน้าตาของที่คุณเนี่ยแลกมามันจะได้ประมาณนี้ หน้าหน้าตาอย่างนี้เลย มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีทางด้านของ Game Pass ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ย มี Snowmobile แล้วก็อะไรอะ Super Snowmobile ที่เป็นแบบแล้วก็เก้านะ มันก็จะแรงแรงกับ Snowmobile แล้วก็ Ice Chocolate Ice Chocolate สำหรับใครคนไหนที่อยากให้พี่รีวิวของพวกเนี้ยสักชิ้นหนึ่งนะ เม้นมา คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้คนดูดูนะฮะผมว่ามันมีอะไรบ้าง ก็สำหรับในกิจกรรมนี้เนี่ยน้องๆอาจจะมองว่ามันไม่มีอะไรแต่สำหรับพี่มองว่ามันเจ๋งมากเลยนะ เพราะว่า ถ้าถ้าถ้าทุกคนเนี่ยเห็นกิจกรรมลอยกระทงมันก็เพิ่งผ่านไปไม่นาน แต่ว่า คือแอดมินบ้านนาอัปเดตใหม่อีกแล้ว คือเขาแบบคือเขาทำงานไวนะกิจกรรมแป๊บแป๊บโผล่มาแป๊บแป๊บคือเขาเขาอัปเดตแล้วอ่ะคือมองว่าคือคือคือมองว่ามัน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 เจ๋งมากนะแล้วก็ถ้าคลิปนี้มัน lag ครับพี่ก็ต้องขอโทษอีกเช่นเคยนะแม่งแม่งคอมผมเริ่มกากเลยนะฮะมันเริ่ม lag เลยนะคอมกากนะฮะเริ่ม lag เลยนะฮะ ก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นใจแอดมินหน่อยนะถ้าอัปเดตช้า ก็ใครที่แบบเออมีปัญหามาแบบเม้นในใต้คลิปพี่ว่าเออ อ่าพี่ครับเออผมโดนแบนหรืออะไรนู่นนี่นั่นภายในเกมเนี่ยพี่ไม่สามารถช่วยอะไรได้จริงๆเพราะว่าพี่แค่อัดเกมนะพี่ไม่ได้รู้จักกับ แอดมินรู้จักกับใครนู่นนี่นั่นนะครับผมพี่ก็ พี่พี่ทำพี่เป็นแค่แบบคนอัดเกมนี้เฉยๆพี่ไม่ได้แบบ เออ มามีส่วนร่วมอะไรนะครับผม ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ย เห็นใจแอดมินนิดนึงนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก จะมารีวิวกิจกรรมของคริสต์มาสนะครับผม ก็บอกเลยว่าถ้าที่เห็นเนี่ยสวยมากนะครับ แบบดีกว่าปีก่อนอีก แล้วก็ยังมีแบบเค้กรอ Happy Birthday คุณแก้มหอมอีกนะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วัน ยี่สิบสาม คือวันเสาร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมลงคลิปวันเสาร์นะครับผม ถ้าคุณแก้มหอมมาดูคลิปนี้ รอดูเลยว่าวันเสาร์ผมจะลงคลิป Happy Birthday คุณนะครับผม เพราะปีก่อนเนี่ย ผมไม่รู้ไง ก็เดี๋ยวซะว่าเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แต่อยากจะสนับสนุนเกมนี้นะ แล้วก็ไม่ได้มีตังค์ด้วยนะฮะ ก็อย่าเรียกว่าผมเนี่ยไม่ซื้อ game pass เนาะเดี๋ยวว่าผมก็ซื้อไปเยอะอยู่นะ นอกนอกนอกจอไอ้นอกจออะไร หลังไมค์คือผมแบบ ผมซื้อไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไม่เชื่อคุณดูนี่ฮะ คือปืนบางอย่างเนี่ยไม่ก็แพงนะ เนี่ย ผมซื้อ kit ใช่ไหมที่รีวิวไป แล้วผมยังมี มีนี่อีกอะไรวะ shotgun นี่ มี shotgun มีเนี่ย มีส้มหยุงส้มหยุดมีสารพัดอะมีเยอะมีเยอะแต่ผมขี้เกียจหยิบให้ดู โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ชมมากกด sub ไปเลยนะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยเอียวโอเกอร์มาตู มิเกล มิเกล บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมิเกล
เก่า มีหลายคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาว